สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะคะ คุณอยู่กับเพจภาษาเยอรมันมันส์สนุกนะคะ กับ coachrapat รพัฒนามนมงคลนะคะ วันนี้เป็นภาษาเยอรมันระดับ RI นะคะ มีคน inbox มาในข้อความมาใน YouTube บอกว่าโค้ชสอน B1 หน่อยสิเดี๋ยวจะมีนะคะ เดี๋ยวจะทยอยมี RI RY BI สลับมานะคะ สลับมานะคะ เอาละค่ะ เนื้อหาวันนี้สำหรับคนที่กำลังเรียน RI นะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเรียนก็มาเรียนด้วยกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ จากโจทย์นะคะ หัวข้อวันนี้เป็น personal pronoun im dative นะคะลองทบทวนความรู้เรื่อง dative ของทุกคนนะคะ Deutsch üben RI นะคะ เรามาดูตรงข้อตัวอย่างก่อนนะคะ เพื่อจะให้ทุกคนเห็นภาพนะคะ ตรงสีเหลืองนะคะบรรทัดสีเหลืองนะคะ โค้ชบอกว่า zum Beispiel ก็คือตัวอย่าง ประโยคสีเหลืองนะคะ บอก Alex geht mit พุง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 นะคะพุงพุงพุงคือจุดจุดจุด spazieren คำศัพท์ข้างหลังคือคำว่า der Hund นะคะ der Hund ก็คือสุนัขนะคะ Alex เนี่ย geht spazieren คือ spazieren gehen คือเดินเล่นนะคะ mit เราจะเอาคำในวงเล็บนะคะ เอาคำในวงเล็บเนี่ยแทนด้วย personal pronoun ที่เป็น dative ลงไปนะคะ เพื่อจะให้ทุกคนเห็นเป็นตัวอย่าง โค้ชจะเฉลยข้อแรกก่อนนะคะ ก็คือแบบนี้ค่ะ ข้อแรกเนี่ย Alex geht mit ihm spazieren เพราะว่าเราแทน der Hund สุนัขนะคะ der Hund นะคะ der Hund der เป็น er ใช่ไหมคะ dative ของ er ก็เป็น ihm ถูกไหมคะ Alex geht mit ihm spazieren แปลว่า Alex เนี่ยไปเดินเล่นกับสุนัขนะคะ เราแทน der Hund ด้วย ihm นะคะ เพราะว่าเราจะใช้รูป dative พอเห็นภาพไหมคะ พอเห็นภาพไหมคะ เอาละน่าจะพอเห็นเนาะ น่าจะพอเห็นภาพนะคะ ทีนี้ทุกคนจะเห็นว่ามีอีก 3 ข้อค่ะ ให้ทุกคนได้ทำนะคะ ไม่ว่าคุณจะดูที่ Facebook ภาษาเยอรมันมันส์สนุกนะคะ หรือว่า YouTube Channel coachrapat นะคะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ เขาบอกว่า wie gefällt พุงพุงพุงนะคะ จุดจุด wie gefällt พุงพุงพุง München ในวงเล็บคือ du ค่ะ คุณต้องไปหา dative ของ du มาเติมลงไปในช่องว่างนะคะ นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 my Bruder hilft พุงพุงพุง immer ในวงเล็บคือคำว่า ich นะคะ คุณไปหา dative ของ ich มาเติม และข้อที่ 3 der Rock steht พุงพุงพุง nicht ในวงเล็บคือคำว่า sie โอเคไหมคะ มี 3 ข้อค่ะ ทุกคนลองทำได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ ใน Facebook เนี่ยนะคะ คอมเมนต์ได้เลยข้อ 1 นะคะ dative ของ du คืออะไร dative ของ ich คืออะไรในข้อ 2 dative ของ sie คืออะไรนะคะ และเหมือนที่ย้ำทุกครั้งบอกทุกครั้งเลยนะคะ ผิดถูกไม่เป็นไร ไม่เคยเรียนไม่เป็นไร ไม่ต้องไปอายว่าอะไรพี่เราคอมเมนต์ผิดไม่เป็นไร ไม่มีใครสนใจนะคะ ทุกคนแบบมาร่วมสนุกไปด้วยกันนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวโค้ชจะรอ คอมเมนต์ค่ะ รอคอมเมนต์ให้ทุกคนทำนะคะ จะได้เรียนไปด้วยกันนะคะ ใครที่มาดูย้อนหลังก็ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณสามารถที่จะมาเรียนย้อนหลังไปด้วยกันได้นะคะ ระหว่างที่ รอนะคะ โค้ชก็จะไป แนะนำนิดนึงนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะที่จะเรียนภาษาเยอรมันออนไลน์กับ coachrapat นะคะ ก็คอร์สภาษาเยอรมันระดับ RI นะคะ เราก็มีทั้งหมด 65 ชั่วโมงนะคะ เป็นรูปแบบวิดีโอนะคะ แล้วก็ติวสอบกัน 1 เดือนนะคะ คอร์สระดับ RI นะคะ มีคนถามมานะคะ ราคา 5,900 บาทนะคะ ส่วน คอร์สภาษาเยอรมันระดับ R2 นะคะ ราคา 6,900 บาทนะคะ 65 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ เรียนทั้ง R 2.1 R 2.2 นะคะ แล้วก็ติวสอบนะคะ 1 เดือนนะคะ ใครสนใจนะคะ แล้วก็มีคอร์ส สอนพูดเยอรมันแบบคนเยอรมันด้วยนะคะ ก็เป็น 30 บทเรียนนะคะ มากกว่า 1,000 ประโยคนะคะ ราคา 799 บาทนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ มี 2 ช่องทางให้คุณเลือกติดต่อโค้ชนะ อันดับแรกช่องทางที่ 1 ก็คือ Line ID นะคะ เป็น Line ID นะคะ @236xsozr มีตัวแอดด้วยนะคะ @236xsozr คุณสามารถแอดมาสอบถามว่าเนื้อหาเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงมาพูดคุยกันได้นะคะ หลายๆ 2-3 วันนี้มีคนทักมาพูดคุยเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ช่องทางที่ 2 ก็คือ ทักเข้ามาที่กล่องข้อความค่ะ ข้อความของแฟนเพจภาษาเยอรมันมันสนุกนะคะ หลายคนทำงานประจำนะคะ เรียนได้นะคะ เพราะว่าคอร์สของโค้ชเนี่ยไม่มีหมดอายุนะคะ สมัครหนึ่งครั้งดูได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ก็ ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ 2 ช่องทางนี้นะคะ ใครที่มาดูไลฟ์แล้วเริ่มแบบอยากที่จะแบบชอบวิธีการสอนก็อยากจะเรียนด้วยกันก็ทักมาได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ส่วนใครนะคะที่เรียนไปแล้วนะคะ เรียนไปนานมากแล้วนะคะ แล้วก็แวะมาทบทวนแบบมาทบทวนกันก็ยินดีนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะแบบสนับสนุนนะคะ สนับสนุนแฟนเพจภาษาเยอรมันมันสนุกของ coachrapat นะคะ อยากจะแบบเป็นกำลังใจให้นะคะ ซื้อกาแฟให้โค้ชนะคะ ก็สามารถที่จะโอนเป็นเลขบัญชีตรงที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเผื่อใครอยากจะสนับสนุนช่องโค้ชนะคะ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปฟรีๆมาสอนทุกคนอย่างนี้ต่อไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ ลองได้หรือยังคะ มีใครคอมเมนต์ไหมเอ่ย ตรงนี้ไม่มี choice อาจจะรู้สึกบางคนอาจจะลืมไปหรือเปล่าใช่ไหมคะ เดี๋ยวโค้ชจะรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าหลายคนน่ะมาดูย้อนหลัง นะคะ หลายคนมาดูย้อนหลังนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูเฉลยกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ลืมไปแล้วว่า personal pronoun ของ dative เป็นยังไงนะคะ ตอนท้ายคลิปนะคะ มีละเอียดเลยนะคะ มาฝากกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ ข้อที่ 1 เราจะเฉลยเป็น dir ค่ะ Wie gefällt dir München นะคะ ใช้ dir นะคะ ดูก็เป็น dir นะคะ แปลว่า เมืองมึนเช่นน่ะ ถูกใจเธอไหมนะคะ Wie gefällt dir München เมืองมึนเช่นถูกใจเธอไหมนะคะ นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 นะคะ My Bruder hilft นะคะ mir immer แปลว่าน้องชายของฉัน ช่วยฉันเสมอเลยนะคะ ich ก็เป็น mir hilft mir immer นะคะ hilft มาจาก helfen นะคะ ก็คือช่วยฉันเสมอเลย นะคะ 3 นะคะ der Rock ค่ะ der Rock กระโปรงนะคะ der Rock steht ihr nicht sie ก็คือ dative ของมันก็เป็น ihr นะคะแปลว่ากระโปรงตัวนั้นน่ะไม่ได้เข้ากับหล่อนผู้หญิงคนนั้นเลยนะคะ der Rock steht ihr nicht ไม่ได้เข้ากับหล่อนผู้หญิงคนนั้นเลยนะคะเอาละค่ะสำหรับใครที่งงว่า dir มายังไง mir มายังไง ihr มายังไงนะคะพาทุกคนมาดูตารางนี้ดีกว่านะคะ เอาละค่ะนี่คือ Personalpronomen นะคะถ้ารูปซ้ายมือของคุณ nominative ก็เป็นรูปประธานธรรมดานี่ก็เป็น dative นะคู่กับ dative คุณก็ต้องจำให้ได้นะ ich นะคะถ้าเป็น dative จะเป็นอะไร mir นะคะ ich เป็น mir นะคะแปลว่าฉันเหมือนกันนะ du เป็น dir นะคะเธอ er เป็น ihm นะคะเขาผู้ชาย sie เป็น ihr หล่อนผู้หญิงคนเดียว es เป็น ihm ก็คือมัน จำได้ไหมคะ ich เป็น mir du เป็น dir er เป็น ihm นะคะ sie เป็น ihr แล้วก็ es เป็น ihm เห็นไหมคะจำได้ไหมคะ โอเคนะ โอเคนะเดี๋ยวอีกสัก5วินาทีดีกว่าเผื่อใครจดนะคะ เผื่อใครแคปไม่ทันนะคะหลายๆคน อาจจะไม่เก่งเทคโนโลยีนะคะแต่ก็มาดูกันได้นะคะ ต่อนะคะไปต่อเลยนะทุกคน ถ้าชอบคลิปโค้ชอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ติดแท็กเพื่อนๆที่กำลังเรียนภาษาเยอรมันมาเรียนด้วยกันได้นะคะ ต่อมาแถวที่2นะคะสไลด์ที่2นะคะ wir ค่ะ wir พวกเรานะคะ Dativ เป็น uns นะคะ wir เป็น uns นะคะ แล้วก็ ihr นะคะพวกเธอเป็น euch นะคะ ihr เป็น euch นะคะแบบนี้ค่ะ C เล็กตรงนี้แปลว่า sie เป็นพวกเขานะคะ Dativ เป็น ihnen ค่ะ แล้ว C ใหญ่ตรงนี้ก็เป็น C คุณนะคะก็เป็น ihnen ตัวใหญ่เช่นกันนะคะ จำได้ไหมคะ เป็นไงคะ พอจะช่วยทุกคนเข้าใจได้มากไหมเพราะฉะนั้นพอเรากลับมาตรงที่เฉลยอะจากตารางนี่คุณเห็นแล้วใช่ไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ Wie gefällt dir München ข้อที่1เมืองมุนเช่นถูกใจเธออย่างไร ข้อที่2 My Bruder hilft mir immer น้องชายของฉันหรือว่าจะแปลว่าพี่ชายก็ได้นะคะช่วยฉันเสมอเลยนะคะ immer เสมอเสมอเลย ข้อ3 Der Rock steht ihr nicht ก็คือกระโปรงเนี่ยทำไมคะ ไม่ได้ทำไมคะไม่ได้แบบเข้ากันกับเธอเลย นะคะน่าจะพอเห็นภาพนะคะ นะคะใครที่ กำลังฝึกนะอยากจะลองทำนะคะก็ มาฝึกด้วยกันได้ทุกวันนะคะโค้ชพยายามจะมาไลฟ์ให้บ่อยนะคะจะมาไลฟ์ทุกวันเลยนะคะก็หวังว่าวันนี้ก็น่า จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ฝากด้วยนะคะใครที่สนใจที่จะสมัครเรียนออนไลน์ก็ติดตามทางช่องทางนี้นะคะส่วนใครที่อาจจะไม่ลงเรียนนะคะหรือว่าอยากจะเป็นกำลังใจติดตามเพจเป็นกำลังใจให้เพจก็สามารถที่จะโอนค่ากาแฟให้โค้ชได้ตามเลขบัญชีด้านใต้คลิปนี้นะคะเอาละค่ะหวังว่าวันนี้ เนื้อหาวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะที่กำลังฝึกภาษาเยอรมันอยู่นะคะก็พยายามกันต่อไปนะคะถ้าวันนี้คุณทำเรื่องนี้ได้นะคะพรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องง่ายนะคะเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งเรื่องนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ ในไลฟ์ต่อไปในครั้งต่อไปของ coachrapat นะคะวันนี้ไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ